อะไรดำๆโอ้นึกว่าหัวปลานะไม่ใช่ตอไม้ ตกใจหมดเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่ไหมเนี่ยอยู่ครับ โอ้ไม้เดียวกัดเลย นึกว่าหัวปลาเมื่อกี้ คนละที่กันนะครับ ปัก นะไม้เดียวกัดนะครับก็ ยังไงอะ จะบอกฟุกก็ไม่ไม่ใช่นะครับน่าน่าจะตีโดน มันเป็นแนวสุดท้ายปลามันน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ ไม้เดียวกัดนะครับ เม่นยางนะครับ กัด เมื่อกี้ส่งไม่ทันนะครับคือส่งสายไม่ทันอ่ะ ให้เราตัดสินใจวัดเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราแบบ มันมันกระตุกมือไง พอกระตุกมือปุ๊บเนี่ย โอกาสที่ปลามันจะระแวงหรือมันจะคายเหยื่อค่อนข้างจะสูงนะครับก็ ผมก็ตัดสินใจวัดเลยก็ได้ตัวนะครับนะครับ วัดติดง่ายครับเวลาวัดก็ตัวเบ็ดมันจะสะบัด ออกจาก body นะครับอัตโนมัติเลยครับ ส่วนมากมันจะสะบัดออกนะครับก็ทำให้ ทำให้ติดง่ายนะครับเม่นยางแคะครับก็คันที่ใช้ก็นะครับ ตอนนี้ก็ใช้แต่คันนี้นะครับเป็นคันของ ไซโกะนะครับรุ่น Master Sniper นะครับ ใช้ดีครับคันนี้ เวทสำหรับงัดปลาเฉพาะนะครับงัดปลาช่อนชะโดครับสบายครับผม โอเคเหยื่อก็เป็นเม่นยางนะฝากด้วยครับผม แล้วผมตีที่เดิมนะครับผมตีพักใหญ่ครับกัดสองทีครับ กัดไม่โดนนะครับสองฝั่งเลย ฝั่งนี้กัดฝั่งนี้กัดนะครับ ก็ มันต้องยังไงอะ ไม่รู้ว่าปลามันมันระแวงหรือเปล่านะ แต่ว่ามันกัดนะครับกัดไม่โดนเหยื่อนะครับ กัดไม่โดนแล้วก็ไม่ซ้ำนะครับ ไม่รู้เป็นที่อะไรนะ ก็ มันต้องลองตีซ้ำๆไปมานะ อุ๊ยกัดแล้ว อืม กัดแล้วครับ ได้ครับหมายเดิมเลย อืม อ่ะ หมายเดิมครับได้มาอีกตัวครับ อย่างที่บอกครับคือต้องตีย้ำๆจริงๆอ่ะแต่ว่า ผมปล่อยไปสักพักไงนะผมก็กลับมาตีนะครับก็ได้ตัวนะครับ เหยื่อผมเปลี่ยนสีใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวป่ะนะโอ้ยเกือบหลุดอ่ะดูดิ ติดอยู่แค่หน่อยเดียวครับก็เป็นเม่นยางเหมือนเดิมครับเนี่ยครับเวลาปลากัดนะครับ ที่ส่วนมากนะครับที่ผมใช้นะ เวลาใช้เวลาวัดปลาครับตัวเบ็ดมันจะสะบัดออกนะครับหงายครับ มันทำให้แบบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่จะได้ปลานะครับ เป็นปัจจัยเลยคือวัดแล้วตะเบ็ดมันสะบัดครับ กับองศาอัตโนมัตินะครับทำให้ติดดีครับผม เม่นยางแคะนะครับหมายเดิม กัดส่งคันวัดนะครับกัดรถคันแล้วก็วัดนะครับส่งสายหน่อยก็ได้ครับ ช่วยหน่อยเพื่อมันยังไงอะให้มันเขมือบหน่อยครับ เราต้องดูเหตุการณ์นะครับบางทีเราบอกไม่ได้ว่าจะส่งสายแบบไหนครับแต่ว่า ประสบการณ์จะจะทำให้เรารู้เองว่า จังหวะนี้คือคนวัดจังหวะนี้ควร ควร ควรส่งสายครับประมาณนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับมือใหม่นะ ลองใช้ดูนะครับ ไม่ผิดหวังครับผมบอกได้คำเดียว ปากเหนียวครับ เหยื่อทนทานจริงๆครับตัวนี้ เม่นยางแคะครับผม โอเค สุดยอดครับผม